สวัสดีครับ พบกับ Channel Above The Mean นะครับ วันนี้ก็มารีวิวกล้องให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เอามาเป็นกล่องเลยนะฮะ เดี๋ยวแกะกล่องให้ดู นะครับ ว่ากล้องหน้าตาจะเป็นยังไง นี่ นะครับ ก็กล้องที่มารีวิวให้ฟังกันวันนี้นะครับ มีชื่อว่า Fuji Cardia สอง Date นะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็น Fuji ดี แอล สองร้อย Mark ทู นะครับ ซึ่งคำว่า Mark ทู เนี่ยก็คือเป็นตัวที่สอง แน่นอนว่ามันก็ต้องมีตัวที่หนึ่ง โอเค แต่เราไม่พูดถึงตัวที่หนึ่ง เราจะพูดถึงตัวที่สองนะครับ Fuji Cardia สอง Date เนี่ยก็เป็นกล้องเหมือนกล้อง Compact นะฮะของ Fuji เขา นะครับ ไอ้ Mark ทู เนี่ยมันก็มีการอัปเกรดมาจาก Mark วัน ตรงที่ว่า Mark วันเนี่ย ฐานที่เขาใช้เนี่ยมันจะเป็นฐานแบบ อยู่ในกล้องเลย มันจะไม่สามารถถอดออกมาได้นะฮะ คือต้องส่งโรงงานหรือส่งช่างเพื่อเปลี่ยนฐานนะครับ Fuji Cardia สอง Date เนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็น ใช้ฐานแบบถอดออกมาได้นะครับ แค่นี้เอง นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยสเปคเหมือนกันหมดเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าใครดูแล้วมีกล้อง Cardia Date ดี แอล สองร้อย ตัวแรกเนี่ยก็ดูได้เหมือนกันนะครับ ก็สเปคคร่าวๆเนี่ยก็ เลนส์เป็นเลนส์ของ Fujinon นะครับ เป็นเลนส์ เอฟ สองจุดแปด นะครับ F เออโทษทีระยะ สามสิบสอง เมตร เอ้ย สามสิบสอง มิล นะครับ อ่า นี่ดู เลนส์ตัวเล็กนิดเดียว นะครับ สามสิบสอง มิลก็เป็นเลนส์ normal wide นะครับ ถ่ายคนถ่ายอะไรสะดวก snap สบาย นะฮะ ก็ตัวนี้ผลิตช่วงปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ หนึ่งเก้าแปดห้า ก็จะเป็นช่วงที่กล้องเนี่ยเริ่มมีการพัฒนาเนี่ย ให้สามารถ auto focus ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีระบบเป็น auto focus เช่นกัน ตัวนี้ฟังก์ชันที่ให้มาก็จะมี self timer นะครับ self timer ก็นับถอยหลังนะ แล้วก็ระบบการกรอฟิล์มของเขาที่ไม่เหมือนชาวบ้าน ก็คือตัวเนี้ยเวลาเราโหลดฟิล์มเข้าไปเนี่ย ฟิล์มมันก็จะโหลดเข้าไปจนสุดม้วนเลย นะครับ แล้วมันก็จะนับถอยหลังมา เช่นโหลดได้ สามสิบหก ถ่ายไปมันก็จะนับเหลือ สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบสาม สามสิบสอง อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วการกรอฟิล์มของเขาเนี่ย จะกรอได้เป็น ต่อหนึ่งภาพนึกออกไหมสมมุติว่าเรากดกดปุ่มครั้งหนึ่งกดปุ่มกรอครั้งหนึ่งมันก็จะกรอภาพภาพหนึ่ง นะครับถ้ากดค้างมันก็จะกรอค้างพอหยุดกดมันก็จะหยุดกรอ อย่างนี้นะครับทำให้เราล็อก ภาพที่เราจะถ่ายได้นะครับเช่นสมมุติเราจะถ่ายซ้ำโหลดซ้ำเนี่ยเราก็กรอเข้าไปใหม่แล้วกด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 จนได้ภาพที่เราจะถ่ายซ้ำได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเดทนะครับ เดทก็สามารถตั้งวันที่ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ข้อเสียคือมันไม่ถึงปัจจุบันนะครับ มันจะถึงแค่ สองพันสิบเก้า นะครับ ฉะนั้นก็ใช้เป็นชั่วโมงก็ได้ เพราะว่าใช้เป็นปีเนี่ยมันไม่ถึงอยู่แล้วปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไม่ถึงนะครับ ได้แค่ สองพันสิบเก้า นะฮะ ระบบโหลดฟิล์มเป็นแบบ Quick Load ของเขานะฮะ ก็คือ Drop in Load วางฟิล์มไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลากหางมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาได้เลย ที่เหลือกล้องมันก็จะกอฟิล์มเข้าไปให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ถ่าน ซี อาร์ พี ทู ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะฮะ แต่สิ่งที่วันนี้ผมเอากล้องตัวนี้มารีวิว เนื่องจากว่าเนี่ยตัวเนี้ยมันมีอุปกรณ์เสริมถึงสองอย่างด้วยกันนะครับ พูดถึงตัวแรกกัน ตัวนี้มีชื่อว่า Tele Converter นะครับ Tele Converter คือขยายระยะให้มันไกลขึ้นนะครับ ภาพของเราเนี่ยก็จาก สามสิบสอง มิลก็อาจจะขยับเพิ่มเป็น ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบ นะครับ แล้วแต่แล้วแต่ตัวนี้เนาะ อันนี้จำไม่ได้เท่าไหร่ แต่ภาพมันจะแคบลง นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง close up lens นะครับ close up ก็คือ ตัวเนี้ยปกติเนี่ย การโฟกัสของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด เมตรไปถึงอนันต์นะครับ ซึ่งมันก็จะมีข้อเสียคือสมมติเราถ่ายสักใกล้ๆอย่างเงี้ย ถ่ายสักประมาณเนี้ย เนี่ย ยี่สิบสามสิบ เมตรเนี่ยมันก็จะไม่ได้แล้ว นะครับ ไอ้สามสิบเซน นะฮะ ตัวนี้พอใส่ปุ๊บมันก็จะทำให้โฟกัสได้ตั้งแต่ หกสิบ เซนถึง สามสิบ เซนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าใกล้นะ เนี่ยประมาณเนี้ย ปึ๊บ สามสิบ เซนก็เห็นตัวนี้ เห็นข้างๆนิดหน่อยนะครับ ซึ่ง สามสิบ เซนถือว่าใกล้มากนะ กล้อง rangefinder ยังทำไม่ได้เลย จะได้ก็เป็นพวก เอส แอล อาร์ อะไรเงี้ย ฉะนั้นตัวนี้ข้อดีของมันคือโฟกัสได้ใกล้เท่า เอส แอล อาร์ เลยนะครับ ก็น่าสนใจมากๆ คราวนี้ วิธีการใช้งานจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ สำหรับวิธีการใช้งานของกล้องตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือวิธีการใส่ถ่านนะฮะ ตรงนี้นะครับ ให้เราเปิดเลื่อนลง นี่นะครับ มันก็จะเป็นฝาหลังเปิดออกมานะครับ ให้เราดึงเหล็กตัวนี้ออก นะครับ มันก็จะเปิด ทั้งหมดออกมาได้นะครับ คราวนี้ให้เราหยิบอันนี้ออกมานะฮะ อันนี้จะเป็นเหมือนซ็อกเก็ตใส่ถ่าน นะครับ ก็เล็งให้ ให้ตรงว่าขั้วบวกขั้วลบมันอยู่ตรงไหนนะครับ นี้ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้ก็เอาใส่ตรงนี้ นะฮะ เสร็จแล้วเราก็บีบ แล้วก็ใส่ลงไป ปึ๊บ อย่างนี้ นี่เรียบร้อย นะครับ แล้วเราก็ปิด ตอนปิดก็เอาอันนี้ เอาเหล็กตัวนี้ออกมา คล้องกับที่เดิม นะฮะ ให้ได้อย่างนี้ ปิดลงไป นะครับ นี่ แล้วเราก็เปิดหน้ากล้อง มันจะได้ยินเสียง ชาร์จแบตนะฮะ รอชาร์จแฟลชสักแป๊บนะเนี่ยพร้อมใช้งานแล้ว นะครับ โอเคต่อมาวิธีการใส่ฟิล์มนะครับ เปิด ห้องฟิล์มเหมือนเดิม ปึ๊บ คราวนี้คว่ำกล้องลงนะครับแล้วเอาฟิล์มออกมา ฟิล์มจะต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับจุกอยู่ข้างบน แล้วก็ดึง ออกมาดึงมาฟืบ แล้ววาง นะครับแล้วก็ลากฟิล์มไปตามร่องเนี้ยให้มันสุดร่องตรงนี้นะ ลากฟิล์มตามร่อง ปึ๊บ แล้วก็ใส่ลงไป ก็ปิดฝาได้เลย นะครับ นี่มันก็จะกอตรงนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมมันก็จะกอไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุดม้วนเลยนะครับ อ่ะอย่างนี้ได้ยี่สิบแปดรูป นะครับ ก็เปิดกล้องแล้วก็ถ่ายได้ เนี่ย วิธีการใช้กล้องก็คือกดตรงนี้ครึ่งครึ่งอัน นี่นะ ตรงนี้มันก็จะเหมือนเช็คโฟกัสนะครับ ถ้าใกล้มันก็จะนี้ถ้าไกลมันก็จะ ออกมาน้อยหน่อยนี่ นะครับต่อมาวิธีการกอฟิล์มกลับนะครับก็ ให้เรา ใช้สายนะฮะ มันจะมีแง่งออกมานิดนึง นะครับก็กดลงไปตรงที่ตัว R นี่นะครับ นี่กดครั้งหนึ่งมันก็จะกอภาพหนึ่ง สังเกตดูนะ ปึ๊บ ถ้ากดค้างมันก็จะกอยาวๆ โอเคถ้าขึ้น N อย่างเงี้ยก็คือฟิล์มกลับเข้ากลักหมดแล้วนะครับก็เปิดฝาออกแล้วก็ หยิบกลักออกได้เลยนี่อยู่ในกลักหมดแล้ว นะครับ คราวนี้มาดูวิธีการถ่ายกันบ้างนะครับอย่างแรกโฟกัสเนาะสอนไปแล้ว คราวนี้ถ้าแสงมันไม่พอเนี่ย มันก็จะยิงแฟลชออกมาให้นะครับนี่อย่างนี้คือยิงแฟลชออกมาให้ถ้าแสงพอ มันก็จะไม่ยิงแฟลชนะครับแต่อันนี้แสงไม่พอสักอันเลยนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งสมมุติถ้าแสงพอแต่อยากยิงแฟลชให้เรากดตรงนี้ค้างนะครับ Fill in flash นะครับมันก็จะยิงแฟลชออกมาให้แม้ว่า แสงมันจะพอแล้วก็ตามนะครับคราวนี้ปุ่ม Self Timer วิธีใช้งานก็คือกด นะฮะ กดปุ๊บมันก็จะเล็งค้างไว้ นี่แล้วมันก็จะกระพริบ พอกระพริบเสร็จมันก็จะถ่าย นะครับ อ่า นี้ง่ายๆ เป็นกล้องที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ก็คราวนี้มาดูตัวอุปกรณ์เสริมกันบ้างนะฮะ Tele Converter ตัวแรกเลย นะครับ นี่เปิด ปึ๊บ ก็จะมี ตัวสวมออกมานะครับ นี่เป็นฝาปิดเลนส์ของเขา นะฮะวิธีใส่ก็คือ ใส่ให้ลงร่องนี้ นะฮะ ร่องนี้ เสียบเข้าไปก่อน แล้วมันก็จะมีร่องของมันที่ทำให้ตรงกับเลนส์ แล้วก็เข้าไปล็อกตรงนี้ ตรงช่องมอง นะครับ อันนี้ก็คือเราใส่ ตัวเลนส์ Tele Converter แล้วนะครับ ตัวนี้จะโฟกัสได้ใกล้สุดที่หนึ่งเมตรสองนะครับ ถ้าจะไม่ผิด อ่ะเดี๋ยว เพื่อความเข้าใจถูก เปิดดูเลย manual นะครับ อันนี้ หนึ่งจุดสองห้า เมตรนะฮะ เท่าที่เราแปลมาได้ นะครับ นี่ หนึ่งจุดสอง เมตรถึงอันนั้น ประมาณนี้นะฮะ วิธีถอดก็ เปิด นี่นะฮะ ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เก็บ ปึ๊บ ใส่นี้ ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ คราวนี้อีกตัวหนึ่ง close up close up ตัวนี้ก็ ใส่วิธีใส่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะใหญ่กว่านะ ตัวนี้จะคุมไปถึงตัว flash ด้วยนะครับ เป็น มันจะมีตัวบัง flash ไม่ให้มันจ้าเกินไปด้วย นะฮะ นี่เหมือนกันเลย นะครับ เปิดฝา งานนี้ออกมาใส่ ฟึบ เลื่อนให้ตรง มันจะมีล็อกนะครับ พอเลื่อนตรงปุ๊บมันจะไม่ไม่ขยับละ เลือกล็อกเสร็จปุ๊บก็กดตรงนี้เรียบร้อย นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เราถ่ายได้ใกล้ถึง สามสิบ เซนนะครับ ก็ใส่ปุ๊บมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ กล้องเราก็จะมี แง่งขึ้นมาเพิ่ม นะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ถ่ายได้ใกล้ขึ้นนะครับ ก็เป็นเนี่ยอย่างเงี้ย สามสิบ เซน ฟืบแล้วก็เล็งเลย มันก็จะโฟกัสได้ นะครับ ส่วนตัวเดทนะครับ ให้เราใช้ตรงนี้ ของสาย ปึ๊บ ตัวนี้นะฮะ จิ้มลงไป อันนี้ก็คือปรับโหมด อันนี้ตอนนี้คือผมปิดอยู่นะ ผมปิดอยู่ มันก็จะเป็นขีดๆอย่างนี้ กดโหมดที่หนึ่ง อันนี้วันที่เวลา อันนี้เป็นปีเดือนวัน นะฮะ ตามนี้เลย ปีเดือนวัน ถ้าปรับอันนี้ ก็จะเป็นชั่วโมงเป็นนาทีนะครับ แล้วก็ตรงนี้เอาไว้ปรับ หมุน ให้มันยิงตาม speed ฟิล์มนะครับ เช่นเราใช้ฟิล์ม speed สูงพวก สี่ร้อย ขึ้นไปเราก็ปรับมาที่ H H ก็คือ High ถ้าต่ำกว่านั้นก็ปรับไปที่ L นะฮะ หมุนเอา ไม่ยากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการใช้งานเขาเจ้า Fuji ดี แอล นะฮะ โอเค สรุปสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ Fuji Cardia สอง Date หรือว่า ดี แอล สองร้อย Mark ทู Date เนี่ย มันก็เป็นกล้อง Compact ที่ รวมๆเลยก็ใช้งานสะดวกกดโฟกัสให้กล้องมันโฟกัสแล้วก็กดถ่าย วัดทรงวัดแสงอะไรก็กล้องมันก็จัดการเองหมด โหลดฟิล์มก็สะดวกนะครับ ก็อันนี้ก็ในส่วนของกล้องเนาะ คราวนี้ในส่วนของเจ้าสองตัวนี้ นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมที่ทำให้เจ้ากล้องเนี้ยมันแบบ powerful ขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ถ่ายได้ไกลขึ้นนะฮะ เป็น tele ตัวนี้ก็ทำให้ถ่ายได้ใกล้ขึ้นนะครับ เป็นเหมือนกึ่งกึ่ง macro ก็ใครที่มีตัวนี้ก็ลองไปหาเจ้าสองตัวนี้ใช้ดูนะครับ แล้วชีวิตการถ่ายรูปคุณอาจจะแบบมีสีสันขึ้นเนาะ อาจจะแบบจาก snap เพื่อนอย่างเดียวอะไรเงี้ยอาจจะถ่ายของใกล้ๆถ่ายอาหารอะไรเงี้ยได้ ตัวนี้เรื่องความคมนี่หายห่วงเลยเป็นเลนส์ยุคใหม่ๆแล้วคมแน่นอนนะครับ ยิ่งของ fuji นี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ก็ลองไปดูแล้วกันเนาะ สุดท้ายนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์เพจกด subscribe channel นะครับ เพจ Hit the Film Channel Above the Mean นะครับ เราก็จะทำรีวิวออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับตราบเท่าที่ยังมีกำลังซื้ออยู่นะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับ ชอบไม่ชอบตรงไหนอยากให้เพิ่มปรับปรุงตรงไหนพิมพ์มาได้เลยนะครับ inbox มาก็ได้ เราก็ ยินดีที่จะปรับปรุงนะครับ ตัวหน้าจะเป็นตัวไหน ก็ลองติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ